เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันกับเกมบันทึกลับสามก๊กนะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมเข้าสปอนเซอร์กันก่อนละกันนะครับผม Powerpay Full Payment นะครับใครสนใจอยากจะเติมเกมราคาถูกนะฮะลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะฮะทักไปที่เฟซหรือว่า ไลน์ ก็ได้นะฮะคุณจะได้ลิงก์ Go to Shop แบบนี้มานะฮะคุณก็กดคำว่า go to shop แล้วมันจะเด้งหน้าเว็บมาให้เลือกเกมนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกเกมแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ท่านต้องการจะเติมนะฮะเลือกแพ็กเกจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ทำการเพิ่มแพ็กเกจที่ท่านต้องการลงในรถเข็นนะฮะ แล้วก็เพิ่มจำนวนได้นะฮะว่าจะเอากี่ชิ้นกี่ชิ้นนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมได้ของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กดขวามือบนนะฮะ เช็คให้เรียบร้อยว่าของที่ท่านต้องการเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับผมหลังจากนั้นก็ให้กดยืนยันคำสั่งซื้อนะฮะ คุณจะได้หน้าต่างยืนยันคำสั่งซื้อแบบนี้มาก็ให้ทำการโอนเงินให้แอดมินได้เลยแล้วก็รอรับของได้เลยนะครับผมเพจนี้นะฮะมั่นใจได้เลยฮะปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมเครดิตเยอะมากนะฮะเข้าไปดูกันได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะไป กิจกรรมใหม่ตอนแรกๆผมว่าจะไม่ทำแล้วแหละนะฮะน้องๆ inbox เข้ามาถามว่าพี่ไอ้รวยปกล่าเนี่ยกิจกรรมที่อ่าก่อนปิดคลิปเมื่อวานเนี่ย มันคุ้มไหมนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสายงบน้อยเนี่ยมันดองได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ละเอียดเลยละกันนะครับผม อันแรกเนี่ยมีอยู่แค่ข้อเดียวเท่านั้นที่ผมไม่มั่นใจแต่อย่างอื่นเนี่ยชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับแรกนะครับผม ลูกเต๋าตรงนี้นะฮะลูกเต๋าตรงนี้เราสามารถ ดองได้นะฮะลูกเต๋าตรงนี้สามารถดองได้เหมือนกิจตั๋วทองเลยนะครับผมเหมือนกิจ แม่ทัพทองเลยนะครับ ในการซื้อเนี่ยก็คือต้องใช้เพชรอ่าเขาเรียกว่าตำลึงเนาะเกมนี้ผมลืมไปโทษทีฮะ <laughs> ใช้ตำลึงนะฮะ เก้าพัน ตำลึงถ้ากิจทองเนี่ยมันจะใช้อยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน ตำลึงนะครับผม เนี่ยเราก็กดซื้อไปเลยนะฮะตอนนี้ผมอ่ามีตำลึงอยู่ สี่พัน กว่าๆนะฮะ มันก็เลยซื้อได้แค่สิบหกอันนะฮะ ก็ สิบห้าอันก็อยู่ สี่พันห้าร้อย มันซื้อได้สามสิบครั้งก็ เก้าพัน นะฮะ เก้าพัน ตำลึงทองนะครับ ใครที่อยากจะให้ติดอันดับเนี่ยก็ให้สะสมไว้เลยสำหรับสายฟรีผมสะสมไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ ไอ ดี สายฟรีนะครับเดี๋ยวจะสะสมให้ได้ประมาณสามกิจกรรมนะฮะ ก็ จะมาเปิดให้ดูกันนะฮะส่วนคนที่เป็นสายเติม ผมต้องบอกแบบนี้ว่าคนที่เป็นสายเติม ควรจะเติมนะครับ เติมแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าไปเติมกับ Powerpay ก็แปดร้อยสิบบาทถามว่าทำไมถึงต้องให้เติมเพราะว่านี่ฮะ หนูทอง นะฮะไอ้หนูเงินเนี่ย สามร้อยอันเนี่ยได้หนูทองสามอันนะฮะได้หนูทองสามอันคุณเข้ามาดูตรงนี้ฮะตรงร้านค้า มันจะมีเอาหนูเงินไปแลกหนูทองกับเอาหนูทองไปแลกหนูเงินนะฮะ คุณดูให้ดีนะ ว่าเอาอันไหนไปแลกอะไรนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นอันสีทองเนี่ย ถ้าเป็นอันสีทองแบบนี้นะ ก็ให้เอาเงินอะไปแลกแต่ถ้าเป็นอันสีเงินแบบนี้ก็ให้เอาทองไปแลกนะ อันนี้ก็ลองเอาไปดูนะฮะ แล้วก็เข้ามาตรงร้านค้าร้านค้ามันจะมีของขายอยู่นะฮะอุปกรณ์สัตว์เทพเนี่ยแนะนำว่าขั้นหนึ่งขั้นสองไม่ต้องไปแลกมาถ้าจะแลกแนะนำให้แลกเป็นขั้นสามไปเลยนะฮะเพราะว่า พลังรบมันเพิ่มขึ้นเยอะกว่า ถามว่าไอ้ขั้นสามเนี่ย ทำไมมันถึงแบบดีกว่าแล้วก็ทำไมมันถึงมีมาให้แลกนะฮะอุปกรณ์สีทองเนี่ยบางคนไม่รู้นะบางคนไม่รู้ว่า อ่าชิ้นไหนๆมันก็เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์แดงให้ดูก่อนละกันนะฮะ ตอนนี้นะพลังเราไปเจ็ดร้อยสิบเอ็ดล้านนะฮะเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะฮะจากห้าร้อยกว่าล้านนะเลเวลแปดสิบเนี่ยพลังขึ้นเยอะมากอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันเนาะอธิบายเรื่อง อุปกรณ์กันก่อนแล้วกันนะฮะบางคนเข้าใจผิดคิดว่าอ่าถ้าเป็นสีแดงหรือว่าสีทองอะไรเงี้ย ชิ้นไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละอะไรเงี้ยนะฮะคุณมาดูตรงนี้ครับผม status ทั้งหมดนะฮะเห็นไหม status ทั้งหมดของมันจะมีอยู่สองแถวทั้งๆที่เป็นกรงเล็บเหมือนกันนะ อันนึงจะเป็นอัตราบล็อก หนึ่งจุดห้า แล้วก็อ่าเพิ่ม เอช พี สองแสน อีกอันนึงจะเป็นอ่า ทั้งหมดป้องกันกายภาพ ห้าพันสองร้อย กับโบนัส เอช พี หนึ่งจุดห้า นะฮะอีกอันนึงจะเป็น อ่าอัตราหลบหลีก หนึ่งจุดห้า แล้วก็ป้องกันเวท หนึ่งจุดห้า ทั้งๆที่มันเป็นกรงเล็บเหมือนกันนะฮะขั้นหนึ่งเหมือนกันหมดเลยแต่ถามว่าทำไมมันถึง ทำไมมันถึงแบบว่า อ่าคนละ option นะฮะนี่แหละฮะเขาถึงเอามาขาย เนี่ย option แต่ละอันจะไม่เหมือนกันถามว่าอ่าเราจะดูยังไงว่า option ไหนเหมือนกันไม่เหมือนกันแล้วก็ option ไหนดีไม่ดีนะฮะ อันแรกเนี่ยดูง่ายๆเลย เหมือนไม่เหมือนเนี่ยคือเราเข้ามาดูเรารู้เลยว่าอันไหนเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะอันนี้ก็คือดูง่ายมากอันที่สองนี่แหละสำคัญ เราจะเอาอันไหนดีระหว่างที่เป็นตัวเลขเพียวๆแบบนี้นะฮะกับ ตัวเลขที่เป็นเปอร์เซ็นต์ ถามว่าอันไหนดีกว่ากันนะฮะ ผมบอกอย่างนี้เลยว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะฮะข้อมูลอื่นๆเนี่ยให้เพื่อนๆไปถามเพื่อนๆในกลุ่มได้เลยว่าทำไมมันถึงดีกว่านะฮะตัวเลขที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยพลังรบมันจะบวกเยอะกว่านั่นเองนะฮะแล้วอ่า ส่วนมากคนที่พลังแบบเป็นพันล้านน่ะก็ใส่ของที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่างผมเนี่ยหาอันไหนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ได้ก็ใส่ที่เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างอันไหนที่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็เดี๋ยวก็หามาเปลี่ยนเห็นไหมส่วนไอตัวนกแดงผมเนี่ยใส่เป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยสามอันเลยแต่จะมีไอตัวสีทองเนี่ยก็จะมีบางชิ้นที่มันยังเป็นอ่าเป็นตัวเลขเพียวๆอยู่นะฮะก็ต้องหามาเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะฮะ พลังรบผมขึ้นเลเวลอ่าแปดสิบขึ้นมานะจากห้าร้อยกว่าล้านนะขึ้นมาเจ็ดร้อยกว่าล้านก็ คะแนนพุ่งนะฮะพลังรบพุ่งขึ้นมาร้อยกว่าล้านเลยเดี๋ยวผมจะมาบอกนะฮะว่าทำอะไรมั่งทำตรงไหนมั่งนะฮะ พลังรบถึงแบบพุ่งขึ้นมาขนาดนี้นะฮะทั้งๆที่แบบว่ายังไม่ได้เติมกิจอะไรเลยนะฮะส่วนอ่ากิจเล่าปีเนี่ยคือผมก็อัพให้ดูไปแล้วแล้วพลังรบมันก็ขึ้นมาแค่ห้าร้อยละเต็มที่ละนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูในคลิปวิดีโอต่อไปคลิปนี้เอามาอ่าอธิบายเรื่อง รวยปกล่าก่อนนะครับผมว่า option มันเป็นยังไงนะ ส่วนบางคนบอกว่าเอ้ยพูดยืดเยื้ออะไรเงี้ยนะต้องไปดูสไตล์การอธิบายของผมนะฮะผมเป็นคนอธิบายแบบว่าอยากให้คนที่มาเล่นใหม่นะฮะเข้ามาเล่นใหม่เนี่ยได้เห็นภาพด้วยเราไม่ใช่เอาแค่แบบคนเก่าๆเพราะคนเก่าๆเนี่ยเขารู้อยู่แล้วแหละนะฮะ ก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่คนที่มาเล่นใหม่เนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาจะดูอ่า status ยังไงให้มันได้พลังรบที่แบบ เยอะนะฮะอ่า เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนะฮะ ไอไอตรงนี้นี่เคลียร์แล้วเนาะถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเฮ้ยงบน้อยๆอยากแบบมีพลังรบเยอะๆเอาขั้นหนึ่งได้ไม่เป็นไร แต่ที่ผมบอกว่าทำไมถึงให้เอาขั้นสามเนี่ยเพราะว่าขั้นสามอ่ะมันหายาก ขั้นสามนี่เราต้องมีเลเวลตัวละครประมาณโอ้เลเวลร้อยนู่นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นขั้นหนึ่งขั้นสองเนี่ยจะเลเวลประมาณแปดสิบนะฮะขั้นสองเนี่ยประมาณเลเวลแปดสิบเนี่ยเริ่มหาได้ละนะหาได้จากไหนนะฮะก็คือหาได้จากตรงนี้นะครับ นี่ฮะพิชิตสัตว์เทพนะฮะพิชิตสัตว์เทพเนี่ยจะมาสองวันต่อหนึ่งสัปดาห์นะฮะ เนี่ยมันจะบอกเลยว่ามาวันไหนบ้างนะฮะมันจะมาวันพุธกับวันเสาร์นะมันจะมาวันพุธกับวันเสาร์ ของที่หาได้นะฮะตอนนี้ผมตีวัวกลไกนะก็จะ drop เป็นอุปกรณ์ สัตว์เทพทองขั้นสองนะฮะนี่มันสามารถ drop ได้นะแล้วมันก็จะมาสุ่ม status สามแถวอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะมาสุ่ม status สามแถวอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้ก็คร่าวๆนะฮะแล้วก็จะมี สุ่มเป็นอุปกรณ์สีแดงนะอุปกรณ์สีแดงขั้นสองด้วยนะก็จะโหดกว่าอันที่ผมใส่นะครับผมก็สามารถเอาไปสลับสับเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็เลยแนะนำให้ซื้อเป็น ขั้นสามไปเลยดีกว่านะสำหรับคนที่ต้องการจะทำพลังรบเยอะๆนะฮะอีกอันนึงที่ถามว่าถ้าเกิดว่าเราได้หนูทองควรจะแลกอะไรดีแนะนำให้แลกเป็นแรดก่อนนะฮะแรดสถานพิภพนะฮะ แลกยังไงก็ได้ให้แรดมันขึ้น อ่าประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงเพื่อความชัวร์เนาะ ประมาณ สองสาม ดาวอ่ะผมจำไม่ผิด เพราะว่า status มันจะเปลี่ยนไปนะเพื่อนๆอย่างเช่นไอ้นกกลไกของผมเนี่ยตอนนี้ห้าดาวอ่ะพอเราโจมตีไปปุ๊บอ่ะมันจะติดสถานะเผาไหม้ด้วยนะ ส่วนไอ้ตัวอ่าแรดสถานพิภพเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูดาวกัน นี่ฮะสองดาวสองดาวเพื่อนๆ ตอนแรกๆเนี่ย เวลาเราตีอ่ะอ่าเวลาแรดมันออกต่อสู้อ่ะมันจะไม่มีสถานะสตันนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราอัพเป็นสองดาวอ่ะถ้าเราติดกิจอันดับที่สองอะไรเงี้ยแล้วเราเอาหนูเงินอ่ะไปแลกเป็นหนูทองอ่ะไม่งั้นก็อ่าเอาหนูเงินร้อยตัวไปแลกก่อนเพราะว่าหนูเงินเนี่ยมันจะแลกได้แค่ตัวเดียวยังไงเราก็ต้องเอาไปแลกหนูทองอยู่ดีนะฮะ เราก็เอาไปอัพให้มันเป็นสองดาวก่อนเพราะว่าถ้าสองดาวปุ๊บเนี่ยเนี่ยมันจะบอกเลยว่าทำให้อ่า โจมตีแถวหน้าเนี่ยห้าร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์มองข้ามป้องกันแม่ทัพและแล้วก็ทำให้พลังโจมตีของเป้าหมายลดลงด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องสองรอบนะฮะแล้วก็มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะมึนงงหนึ่งรอบด้วยกันนะอันนี้ก็คือโกงมากเลยนะโจมตีแถวหน้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าดวงดีๆก็อาจจะติดสตันสามตัวแถวหน้าไปเลยนะเพื่อนๆอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่โอเคมากสำหรับสองดาวนะ อันอื่นผมจะไม่อธิบายเพราะว่าถ้าอธิบาย ผสมปนเปกันมันจะมันจะมั่วนะฮะแล้วมันจะงงนะเอาแค่แบบให้รู้แค่ว่าพอถึงระดับดาวที่เท่าไหร่เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงแค่นั้นก็พอนะฮะเดี๋ยวอันอื่นเพื่อนๆก็ ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ละกันทีหลังนะครับอีกอันนึงก็จะเป็นนกชิงหลวนเส้นหมูนะฮะอันนี้ก็สองดาวเหมือนกันนะฮะจะทำการ สุ่มนะฮะ ให้หนึ่งฝ่าย ของเรานี่แหละฮะหนึ่งตัวละครของเราเนี่ยเข้าสู่สถานะนะฮะไร้ศัตรูหนึ่งรอบสถานะไร้ศัตรูคืออะไร สถานะไร้ศัตรูคือสมมุติว่า เรา ลงต่อสู้ในสนามอยู่แล้วนกมันฮิวขึ้นมาปุ๊บสถานะนั้นเนี่ยไปติดให้กับตัวละครม้าเฉียวแล้วม้าเฉียวของเราเนี่ยมันใกล้จะตายใช่ไหมแบบเลือดเหลือแบบสมมติเลือดเหลือหนึ่งอะไรเงี้ยเลือดเหลือหนึ่งจะตายละเทิร์นต่อไปเนี่ยคือโดนตีครั้งเดียวสะกิดครั้งเดียวตายเลยอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่านกอ่ะ มันฮิวไปปุ๊บสถานะอ่าสถานะนี้ติดให้ม้าเฉียวปุ๊บ ตัวละครฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถตีม้าเฉียวได้ หนึ่งรอบนะฮะหนึ่งรอบ อ่าประมาณนั้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ารอบอื่นเนี่ยอาจจะมีสะเก็ดของทวนทองหรืออะไรไปโดนเนี่ย ก็เรียบร้อยเลยนะฮะ ตายเลยนะครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ไอ้ที่แรกเนี่ยที่ผมบอกว่าทำไมถึงเอาหนูเงินเนี่ยแลกได้แค่ครั้งเดียวนะฮะเดี๋ยวไปดูตรงนี้กันนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเห็นไหมหนูเงินมันจะสามารถแลกได้แค่หนึ่งร้อยครั้งก็คือหนึ่งร้อยเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาหนูเงินเนี่ยไปแลกเป็นหนูทองนี่ฮะ เห็นไหมมันจะได้เป็นเศษหนูเงินมา ได้ได้เป็นหนูเงินมาสามร้อยเราก็ต้อง เอาไปแลกเป็นหนูทองนะฮะเพื่อที่อ่าเพื่อที่ทำการแลก แรดหรือว่านกก็แล้วแต่เราเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นเป็นแบบว่าเฮ้ยพี่ผมเล่นเป็นสายฟรีแต่ว่า อ่าถ้าเกิดว่าเราจะเก็บ ไอ้แรดทองหรือว่านกทองเนี่ยเราเอาแค่แบบว่าให้มันได้แค่สองตัว แบบไม่ต้องมีดาวได้ไหมผมว่าแบบนั้นนะโอเคเลยแนะนำเลยแล้วเราก็เอาไอ้หนูแดงเนี่ยไปแลกตรงนี้ฮะ ไปแลกเป็น นกนะฮะ เศษนกแดง เอาไปแลกเป็นเศษนกแดงแล้วก็เอาไปอัพให้มันเป็น สี่ดาวห้าดาวผมว่าจะโอเคกว่านะฮะ เอาไปแลกเป็นสี่ดาวห้าดาวพลังลบอ่ะมันจะเยอะกว่าไอตัวแรดทองกับไอตัวนกนกทองอีกนะถ้าเกิดว่าเราอัพไอตัว อ่านกกลไกเนี่ยให้มันเป็นสี่ดาวห้าดาวพลังลบขึ้นเยอะมากเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองสังเกตตัวละครของผมดูนะฮะเพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยล้านเลยนะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ที่ตัวละครหลักของเราด้วยนะครับอ่าคร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ อ่ะมาถึงอันอีกอันนึงที่ผมไม่มั่นใจกันบ้างนะฮะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆ ที่อ่าเล่นเซิร์ฟนอกมานะฮะ ช่วยกันคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า ไอ้พวกหนูเงินหนูทองหนูทองแดงเนี่ยนะฮะสามตัวเนี้ยนะ สามตัวเนี้ย มันดองได้ไหมนะมันดองได้ไหมอันนี้รบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะฮะผมจะได้ไปอ่า บอกกิจกรรมเนาะให้กับพี่ๆน้องๆคนอื่นที่มาดูคลิป วิดีโอต่อๆไปนะฮะเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะส่วนลูกเต๋าเนี่ย สำหรับ สายฟรีนะสายงบน้อยหรือว่าสายที่เป็นแบบ สายเติมแพ็คยี่สิบเก้าบาทอะไรเงี้ยผมแนะนำให้ดองไว้อย่าเพิ่งกดนะฮะอย่าเพิ่งกดแต่ถ้าเกิดว่าเป็น เซิร์ฟที่เติมน้อยเนี่ย เราต้องรอดูวันสุดท้ายถ้าเซิร์ฟไหนเติมน้อยผมแนะนำว่าถ้าติดอันดับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอย่างเงี้ยหนึ่งถึงสิบอ่ะ กดไปเลยผมแนะนำว่าให้กดไปเลยนะฮะเพราะว่าหนูเงินสามสิบเนี่ย มัน มีประโยชน์มากเราสามารถแลกเศษ สัตว์เทพทองได้สามสิบเศษเลย แนะนำว่าถ้าเกิดว่าได้หกร้อยคะแนนแล้วไม่มีใครแซงแนะนำให้เปิดไปเลยไม่ต้องดองนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบ รอเอาเอาชัวร์ๆเลยก็ สามกิจสี่กิจนะฮะ สะสมอ่า คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะกิจนี้ก็ไม่มีอะไรนะเราอ่าอธิบายโดยละเอียดไปแล้วนะฮะ อ่าไม่มีอะไรแล้วเนาะส่วนอีกอันนึงนะฮะ แนะนำให้เปิดแบบว่าสิบครั้งนะถ้าเราเปิดครบสิบครั้งเนี่ย มันจะได้ เป่ายิงชุบนะฮะ เป่ายิงชุบเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าเราชนะมันจะมีสองแบบนะมันจะมีเป่ายิงชุบกับตอบคำถาม ถ้าเกิดว่าเป่ายิงชุบชนะเนี่ยก็จะได้อ่าตำลึงนะฮะ มาเยอะนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าตอบแพ้ก็จะได้ตำลึงแค่ครึ่งเดียวนะฮะแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นตอบคำถามก็จะได้ตำลึงเหมือนกันนะฮะเพื่อนๆที่เปิดแบบสิบครั้งอ่ะก็ลองไป อ่าลองเปิดกันดูได้นะฮะสักสิบครั้งอะไรประมาณนี้แต่ของผมเนี่ยจะไม่เปิดของผมจะดองไว้นะฮะรอให้ประมาณสามกิจสี่กิจแล้วผมจะมาเปิดทีเดียวถามว่าทำไมผมถึงทำแบบนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมได้อันดับ หกอันดับเจ็ดอะไรเงี้ย ผมมองว่ามันไม่คุ้มแล้วผมเป็นสายเติมด้วยผมไม่ใช่สายฟรีนึกออกไหมตัวเนี้ยมันเป็นมันเป็นสายเติมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันติด top three นะฮะก็คือ top สาม หนึ่ง สอง สามเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ทุกกิจติด top สามพลังมันถึงจะขึ้นเยอะนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ย ที่ผมเติมไปเรื่อยๆแล้วขึ้น วี สิบ มานะฮะ อันดับในเซิร์ฟเวอร์ของผมขยับขึ้นมาเป็นอันดับสองแล้วนะครับผม เป็นอันดับสองของเซิร์ฟแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ พยายามที่จะ คิดให้มันเยอะกว่าเดิมว่าจะทำแบบไหนให้พลังรบมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นเพื่อนของผมนะ นี่ชื่อแจ็คนะฮะชื่อแจ็ค ทั้งเซิร์ฟตอนนี้ไม่ได้คุยกับใครเลยนะก็มีคุยกับแจ็คอยู่คนเดียวแล้วก็มีคุยกับ อ่าพี่โบ๊ทคนหนึ่งนะที่ชื่ออ้วนใจนะส่วนแต่ช่วงนี้พี่โบ๊ทแกไม่รู้ว่าได้ on หรือเปล่าก็ไม่ได้ทักแกไปเลยนะครับช่วงนี้เห็นหายเงียบไปเนาะก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าใครสงสัยหรือว่า พี่ๆน้องๆอยากให้ทำก๊กไหนเนี่ยสามารถบอกได้นะแต่ถ้าเกิดใครแบบมี ไอ ดี ก๊กที่แบบว่าอย่างเช่น ง้อก๊กหรือว่าวุยก๊กอะไรแบบอยากให้มารีวิวก็สามารถติดต่อผมในเพจได้นะ เพื่อนๆเนี่ยอยากจะดู สายง้อสายวุยสายขุนศึกแบบเต็มทีมสามารถส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวได้นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับสปอนเซอร์ของเรา Powerpay นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยตอนนี้จะถึง ห้าพัน Subscribe แล้วเหลืออีก ประมาณ แปดสิบ Subscribe นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม